ลัดดารมย์ วงแหวนรามอินทรา บ้านสวยหลังใหญ่ New Series ในบรรยากาศ English Richmond Style ในสังคมส่วนตัวหรูหรา สะท้อนรสนิยมของผู้ครอบครอง ด้วยพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ Foyer Space โถงทางเดินเข้าบ้าน เชื่อมต่อสู่ Living Room ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน Multi Purpose Room พร้อม Living Skylight เปิดรับแสงธรรมชาติ Dining Room เติมเต็มความสุขในครอบครัว Living Area โถงพักผ่อนชั้นบน Master Bedroom ห้องนอนขนาดใหญ่ พร้อม Walk-in Closet ที่ออกแบบทันสมัยเป็นส่วนตัว Facilities ครบ Clubhouse Fitness สระว่ายน้ำ สวนส่วนกลางและ Jogging Track ให้คุณได้พักผ่อนจากความวุ่นวายภายนอก เดินทางสะดวกหลายเส้นทาง ใกล้ทางด่วนฉลองรัชด่านจุติโชติ ใกล้วงแหวนกาญจนาภิเษกใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพู Shine Your Shine ฉายความโดดเด่นที่เป็นคุณ ลัดดารมย์ วงแหวนรามอินทรา ราคา 8.9 ถึง 15 ล้านบาท จาก Quality House